น้ำ เออ จะอาบไหม
อาบเลยอาบก่อน
สบายดีและสวัสดีพี่น้องป้องปายและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat สายกินคือเก่าพี่น้อง นี่อยู่ห้องหมอเนาะ ห้องหมอ เมืองแขวงสาละวันนี่เลย ก็คือมื้อนี้เฮาสิมาอาบน้ำเนาะเพราะว่าบ่ได้อาบน้ำมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง โตมิ้นเขียวบ่ได้มิ้นบูดมิ้นเน่าเลยเนาะ ก็คือ ไอ้คำแสงเพิ่นอยู่กับ ป้าอยู่ในห้องเนาะ จักสิมีน้ำหรือบ่พี่น้องเพราะว่า มื้อเช้านี้ ว่านางหรือว่าสาวนางมา อาบมื้อเช้านี้ว่าน้ำบ่ได้เนาะเราก็สิลองมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบริเวณก่อน เมื่อคืนนี้ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าเราคาเวียกเนาะแล่นเวียกหลายหลายก็เลย ไอ้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนี่เขาว่าสิมีห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ บ่กล้าไปพี่น้องย้านไปโดๆเด้ๆเดี๋ยวสิ ถูก เราก็ เลยสิมาอาบอยู่บ่อนนี้ซะบ่อนที่เขาเคยอาบเนาะ ก็มีหลายคนหลั่งออกเมือแหน่เนาะมีแต่เรานี่แหละอยู่ที่เก่าเลยพี่น้อง หลายคนก็อาจสิเบื่อก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเราอุตส่าห์บ่ถ่ายคลิปลง สองสาม มื้อแล้วเนาะ ก็ มี เอฟ ซี เพิ่น เบิ่งบอกเบิ่งหน้าก่อนแป๊บนึง ก็มี เอฟ ซี เพิ่นแชต ตื้อ แหละเนาะเพิ่นว่า อีสังเห็นว่าเราเอาลง story อยู่ใน Facebook เนาะ เพิ่นก็เลยถามอ้าย ในแชตอ้ายคำแสงหั้นแหละเพราะว่าอ้ายคำแสงก็เล่นโทรศัพท์บ่ได้ก็มีแต่ NongLat ก็เล่นบางเวลาพี่น้องคันบ่ได้ตอบผู้ใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็คืออ้ายเพิ่นแชตมาว่า อ้ายรถรอท่าเบิ่ง อันนั้น NongLat ว่าสิถ่ายคลิป อัปเดตอาการคำแสงแหน่ ก็บ่เห็นเบิดคืนอ้ายท่าจนดึกจนดื่นก็บ่เห็นว่ะ ก็ขอโทษขออภัยนำอ้ายเพิ่นเด้อเพราะว่าเรา ก็ปรึกษากันหั้นแหละเนาะว่า เฮ้ย ว่าแนวนี้เนาะเฮ้ย เราบ่ถ่ายคลิปลงแหน่บ่ว่า หลายมื้อแล้วเราบ่ได้เอาลงเทิงของข้อยแล้วก็ของเจ้าว่า ก็เลยว่า เพิ่นก็แกล้งหัวหั้นแหละเนาะ เพราะว่า หลายเดือนมานี้ก็มีแต่ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเจ็บเป็นเนาะก็ เราก็เจ็บเป็นเฮ็ดแนวใด ไผก็อยาก ไปดิ้นไปม่วนไปหัวอยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะ ความตั้งใจว่าแนวนั้นเฮ็ดไร่แล้วก็สิไปหาค้าขายแถวในเมืองว่าซั้นซะเนาะพี่น้อง มันก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนเนาะก็เฮ็ดแนวใดได้โชคชะตากรรมเรามันเป็นแนวนี้เนาะ เราก็สิเปลี่ยนแปลงมันมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ก็เลยว่า อื้อ แล้วแต่ชะตากรรมมันก็มี ป้าลุงอาวอา เอฟ ซี หลายคนแหละเป็นกำลังใจให้เนาะเราก็ สิสู้หั้นแหละเนาะเริ่มแรกหั้นของ NongLat เองก็ท้อไปแหน่แล้วก็มาเรื่องนี้อีกก็แฮ่งท้อกว่าเก่าอีกก็ มีกำลังใจก็พอได้สู้แหน่พี่น้องเอ้ย เขายังอาบน้ำบ่น้ำอยู่บ่ เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งน้ำก่อน ว่ามันสิยังมีอยู่พี่น้อง เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยเห็นแบบนี้เลย เห็นผัวกินข้าวกินน้ำก็บ่ได้เนาะ ไปเบิ่งกันเนาะ เอออันนี้ก็ลมพายุพัดไป เดี๋ยวปิดกล้อง นี่ก็จะเป็นบ่อนอาบน้ำเนาะ คุณผู้ชม น้ำ เออ จะอาบไหม
อาบเลยอาบก่อน
น้ำเปียกหมดเลย บริเวณนี้แหละเนาะ
อยู่บันได คือ
นี่พี่น้องหลังจากที่เฮาอาบน้ำแล้วเนาะเตรียมกลับบ้าน แต่ พูน เอ้ย ฝนตกพี่น้อง อันนี้เครื่องเฮาก็ตากเด้ ตายโดด ฟ้าฝนลมบ่เป็นใจจักกะดิพี่น้องเอ้ย มันมาผิดเบื้องว่ะ เมื่อยเด้เดี๋ยวเฮาก็ สิได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งด้วยซ้ำนี่เนาะก็สิได้ลาพี่น้องไปอยู่วันนี้เด้อได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันแน่พอกันคลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้อง